ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับอัปเดตล่าสุด รีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกยานยนต์อย่างครบถ้วน บนช่องของเราเรานำเสนอข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ ฟีเจอร์เด่นต่างๆ และการเปรียบเทียบที่ช่วยให้คุณตัดสินใจซื้อรถได้อย่างชาญฉลาด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดของปี นั่นคือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 แบบ 7 ที่นั่ง Toyota Fortuner เป็นรถ SUV ระดับพรีเมียมที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในด้านความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือดีไซน์ที่โดดเด่น และสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกรูปแบบ ซึ่งในรุ่นปี 2026 นี้ Toyota ได้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นทางด้านการออกแบบเทคโนโลยีและความสะดวกสบายโดยยังคงความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดไว้อย่างเต็มเปี่ยม เริ่มจากภายนอก Fortuner รุ่นใหม่มีรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางกันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมบุคลิกที่แข็งแกร่ง เส้นสายรอบตัวรถให้ความรู้สึกทรงพลัง ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดถูกออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบคมและกันชนหลังเพิ่มดีไซน์แบบ 2 โทนดูหรูหรายิ่งขึ้น ด้านขุมพลังยังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่เชื่อถือได้พร้อมปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลง ให้กำลังประมาณ 204 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรในบางตลาด ซึ่งได้รับการปรับแต่งให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้น และตอบสนองได้ดีขึ้นในช่วงต้น โครงสร้างของ Fortuner ยังเป็นแบบ Ladder Frame ซึ่งเหมาะกับการใช้งานออฟโรดอย่างแท้จริง มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือก โหมดการขับขี่ที่ปรับตามสภาพถนน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และเฟืองท้ายแบบ Limited Slip ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางทุรกันดารเป็นไปได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารมีการปรับโฉมใหม่ให้หรูหราขึ้น ด้วยวัสดุบุนุ่มแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่พร้อมหนังหุ้มเบาะแบบ 2 โทนที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม หน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมมาตรวัดดิจิทัลขนาด 7 นิ้วที่แสดงข้อมูลต่างๆ เช่นความดันลมยางอัตราสิ้นเปลืองและการนำทาง ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงด้วย เบาะแถวหน้าและแถว 2 มีพื้นที่กว้างขวาง เบาะแถว 3 แม้จะเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็ก แต่ก็ถูกออกแบบใหม่ให้ขึ้นลงสะดวกและมีพื้นที่ขามากขึ้น เบาะแถว 2 สามารถพับได้ด้วยระบบ One Touch และมีช่องแอร์พร้อมระบบควบคุมอิสระสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระยังคงเพียงพอ และเมื่อพับเบาะแถวหลังสุดจะได้พื้นที่ราบสำหรับใส่ของได้มาก ด้านเทคโนโลยี Fortuner 2026 มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่มากมายทั้งกล้องมองรอบคันระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเปิดเครื่องยนต์จากระยะไกลระบบสั่งงานด้วยเสียงอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA และสามารถตั้งค่าผู้ใช้งานหลายโปรไฟล์ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ใส่ชุดระบบ Toyota Safety Sense มาให้ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดบอดและระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งผ่านด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัวและโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยล่าสุด การขับขี่ Fortuner รุ่นใหม่นั้นนุ่มนวลขึ้นอย่างชัดเจน ด้วยการปรับจูนช่วงล่างใหม่และการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความรู้สึกเวลาขับบนถนนเรียบหรือขรุขระก็ให้ความมั่นใจพอสมควร พวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีตอบสนองได้แม่นยำ โดยเฉพาะการขับทางไกลสำหรับในเมืองตัวรถสูงช่วยให้มองเห็นทางได้ชัด พวงมาลัยเบาและวงเลี้ยวค่อนข้างแคบทำให้ขับง่ายในพื้นที่จำกัด ด้านอัตราสิ้นเปลืองรุ่นดีเซลสามารถทำได้ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการขับขี่ผสม ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ รุ่นเบนซินแม้จะกินน้ำมันมากกว่าเล็กน้อย แต่ก็ได้เปรียบในเรื่องความเงียบและความลื่นไหลในการขับขี่ในเมือง ในเรื่องราคาและรุ่นย่อย Fortuner ปี 2026 มีให้เลือกหลายระดับเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานหลากหลายแบบ รุ่นเริ่มต้นจะมีอุปกรณ์พื้นฐานที่ครบถ้วน และดีไซน์ที่แข็งแกร่งขณะที่รุ่นท็อปจะมีฟีเจอร์พรีเมียมเพิ่มเติม เช่นหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเบาะนั่งระบายอากาศระบบเสียง JBL และฝาท้ายไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษที่ตกแต่งแบบสปอร์ตด้วยโทนสีดำทั้งคันให้เลือกอีกด้วย Toyota Fortuner ปี 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมของ SUV แบบ 7 ที่นั่งด้วยการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสมรรถนะ ความกว้างขวางฟีเจอร์ทันสมัย และความสามารถในการลุยพร้อมความน่าเชื่อถือในแบบฉบับโตโยต้าและบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ หากคุณกำลังมองหารถ SUV ขนาดใหญ่ที่สามารถตอบโจทย์ได้รอบด้าน ทั้งการเดินทางไกลการใช้งานในเมือง หรือการลุยทริปผจญภัย Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถึงแม้จะไม่ใช่รุ่นที่ราคาถูกที่สุด แต่ก็ชดเชยได้ด้วยความทนทานฟีเจอร์ที่ครบครันและความไว้วางใจในแบรนด์โตโยต้า ขอบคุณที่รับชมรีวิวแบบละเอียดจาก Unique Auto หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวและการเปรียบเทียบต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า